ลมทางการเมืองที่สะท้อนผ่านมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยังสะท้อนถึงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากพิสดาร คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานที่มีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อใกล้เคียงกัน แต่ก่อให้เกิดกระบวนการการผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์ เราต่างรู้กันดีว่ามาตรา สองเจ็ดสอง นี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้ว ดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยไปทำไมฮะ เราจะปล่อยให้มาตรา สองเจ็ดสอง เป็นอุปสรรคทางการเมืองต่อไปทำไม จริงๆต้องเริ่มต้นอย่างนี้ว่าอย่างที่ทุกท่านคงได้ทราบแล้วนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ได้เลื่อนในเรื่องของการที่จะวินิจฉัยนะครับตามคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในประเด็นที่ มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมาย ว่าสุดท้ายเนี่ยการยื่นยติซ้ำที่มีการลงมติไปของสภาเนี่ยนะครับแล้วทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีความเห็นว่าการลงมติดังกล่าวของสภาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็เลื่อนการวินิจฉัย ตรงนี้ไปนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับตามกระแสข่าวที่มีการรายงานข่าวนะครับของพี่น้องสื่อมวลชน ทางท่านประธานสภาก็ได้มี ข้อนะครับสั่งการให้เลื่อน การเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปแล้วจะมาพิจารณาในเรื่องของวาระการประชุมที่ พรรคก้าวไกลนะครับเราได้ยื่นแก้ไขนะครับรัฐธรรมนูญในส่วนของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องของการปิดสวิตช์สวในการให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี ประเด็นเรื่องนี้นะครับผมต้องเรียนว่าจากการที่เราได้ยื่นต่อสภาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ ซึ่งเป็นการปิดสวิตช์สว ในการให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย มันเป็นหล่มทางการเมืองที่มีความสำคัญ สำคัญประการที่หนึ่งเลยนะครับ คือการที่เรา ไม่สามารถที่มีนายกรัฐมนตรีตามความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ได้ จากการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนที่มีการโหวตคุณพิธา เราก็จะเห็นว่าการโหวตครั้งนั้นจบลงที่สวส่วนใหญ่ นะครับไม่ให้ความเห็นชอบกับคุณพิธา กระบวนการแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนครับ ชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีมาตรานี้ การโหวตนายกรัฐมนตรีจบไปแล้วครับ เรามีนายกรัฐมนตรีไปแล้วครับ เราไม่ต้องรอให้ประเทศของเรา ถูกรักษาการโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานานขนาดนี้ แต่เนื่องจากมันมีมาตรานี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เป็นกระบวนการที่ไม่ได้ชอบ ประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการ คณะรัฐประหาร นะครับ กระบวนการทำประชามตินะครับที่มีการจับกุมคนที่เห็นต่างทางการเมืองไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี กระบวนการเหล่านี้ในท้ายที่สุดมันกลายเป็นหล่มทางการเมืองวันนี้แม้ประชาชนส่วนใหญ่จะให้ความเห็นชอบไปแล้วว่าเขาต้องการรัฐบาลประชาธิปไตย ดังนั้นครับประการที่หนึ่งเลย เราต้องรีบเอาหล่มทางการเมืองนี้ออกเพื่อที่เราจะได้มีนายกรัฐมนตรีที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ประการที่สองครับ หล่มทางการเมืองที่สะท้อนผ่านมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยังสะท้อนถึงการจัดตั้งรัฐบาล เสียงข้างมากพิสดาร คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่ไม่ได้เกิดจาก การทำงานที่มีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อใกล้เคียงกัน แต่ก่อให้เกิดกระบวนการการผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์ ทำให้มีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะมีการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความคิดความเชื่อหรืออุดมการณ์ทางการเมืองที่ต้องตรงกัน แต่มันกลายเป็นเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้กับบุคคล ซึ่งก็คือวุฒิสมาชิก ซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ตั้งเงื่อนไขกับพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน สิบสี่ ล้านคนว่าจะต้องไม่เอาพรรคการเมืองนี้ได้ หล่มทางการเมืองนี้เป็นหล่มทางการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องถอนหล่มนี้ออกเสีย และประการที่สาม พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ เราต่างรู้กันดี ว่ามาตรา สองเจ็ดสอง นี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้ว ดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยไปทำไมฮะ เราจะปล่อยให้มาตรา สองเจ็ดสอง เป็นอุปสรรคทางการเมืองต่อไปทำไม วันนี้ ต่อให้คุณพยายามใช้อำนาจนี้ในการสกัดขัดขวางเจตจำนงอันเสรีของประชาชนอย่างใดก็แล้วแต่ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนใจประชาชนได้ สิ่งที่คุณได้คือแค่การยื้อเวลา ซึ่งการยื้อเวลานี้ มันก็คือการยื้อเวลาของการพัฒนาการยื้อเวลาของการที่ประเทศจะเป็นประชาธิปไตย ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ ผมคิดว่าเราไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องคง มาตรา สองเจ็ดสอง ไว้ในแบบลักษณะนี้ต่อไป เมื่อพิจารณาจากเหตุผลทั้งหมด พี่น้องสื่อมวลชนครับ กระบวนการในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วปิดสวิตช์สวในการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเนี่ย จริงๆแล้วมันใช้เวลาไม่นาน ถ้าทุกฝ่ายทำกัน วันพรุ่งนี้เราสามารถโหวต วาระที่หนึ่งได้ กระบวนการจะจบภายในสามวาระเนี่ยเราสามารถใช้เวลาให้จบภายในหนึ่งเดือนได้ แล้วถ้านับรวมการเสนอทูลเกล้าประกาศ ในราชกิจจา เพื่อให้มันมีผลบังคับใช้ภายในเดือนกันยาสวจะไม่มีอำนาจในการลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป แล้วถ้ากระบวนการนี้จบลง ผมเชื่อว่าความแปลกประหลาดทางการเมือง อาจจะมีรูให้หายใจ อาจจะเป็นรูระบายให้กับทุกฝ่าย ที่ ต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองก็ดีถ้าอย่างน้อยวันพรุ่งนี้มีการลงมติเห็นชอบนะครับให้เดินกันต่อได้ ก็อาจจะสร้างแง่ความคิดว่าต่อไปนี้เราอาจจะไม่ต้องพึ่งพาสวก็ได้ ต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเสียงข้างน้อยก็ได้เราสามารถตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก อย่างที่มันควรจะเป็นก็ได้ อันที่สองครับ ถ้าเราลงมติ นะครับให้ความเห็นชอบต่อเรื่องนี้ จะเป็นการเปิดโอกาส ทางลงบันไดหนีไฟ ให้กับสว ที่ต้องการปิดสวิตช์ตัวเอง ซึ่งตามสถิติที่มีการรวบรวมข้อมูลนะครับสวที่เคย เห็นชอบนะครับกับการยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบสามคน ที่ผ่านมาพวกท่านพูดเสมอว่าพวกท่านอยากปิดสวิตช์ตัวเอง ดังนั้นในการพิจารณาวันพรุ่งนี้ ช่วยกันเถอะครับ ช่วยกันปิดสวิตช์สองเจ็ดสองเพื่อเอาสวออกจากสมการในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อให้อำนาจของประชาชนสามารถเดินได้ อย่างไรก็ตามครับ ผมได้ยินมานะครับ อาจจะมีการพูดคุยกัน วงยังไม่กว้างมากนัก ว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการทำให้องค์ประชุม ล่ม และไม่สามารถที่จะพิจารณา มาตราการยกเลิกมาตราสองเจ็ดสอง ได้ แต่ด้วยเหตุผล อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งผมก็หวังว่าจะเป็นเหตุเป็นเหตุผลที่ ที่ไม่ควรจะมีนะฮะเหตุผลของการเลื่อนเรื่องนี้ออกไป ผมหวังว่า ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง จะช่วยกันพิจารณาวาระนี้ อย่าใช้วิชามารใดๆในการทำให้องค์ประชุมล่ม อย่าใช้วิชามารใดๆในการทำให้พิจารณามาตราสองเจ็ดสองไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หวังว่าพวกท่านจะมีความจริงใจต่อประชาชน เพื่อที่เราจะได้ทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะ ให้ประชาชนได้มีศรัทธาต่อการทำหน้าที่ของรัฐสภาต่อไป ก็หวังว่า สิ่งที่ผมพูดนี้จะเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจของผู้ที่เป็นวุฒิสมาชิกและพรรคการเมืองที่ทำหน้าที่ในสภาทุกคนนะ ผมเชื่อว่าถ้า สมมติการพิจารณาในวันพรุ่งนี้เราผ่านวาระที่หนึ่งได้ ผมว่าทุกฝ่ายต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะครับ ไอ้ความคิดความเชื่อว่าสุดท้ายจะสร้างขั้วรัฐบาล ที่อาจจะอยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายเดิมที่เคยอยู่เนี่ย ผมว่าต้องกลับมาทบทวนนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่มีสองเจ็ดสองแล้ว ไอ้ประเภทว่าสวมีเงื่อนไขว่าอยากมี เนี่ย ผม คิดเหมือนกัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเสนอ ของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ผมต้องเรียนตามตรงว่าตอนแรกสุดที่เราเสนอเรื่องนี้เนี่ย เราคาดหวังว่ามันจะบันไดหนี ให้กับวุฒิสมาชิก หลายๆท่านที่บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการโหวตนายกของดออกเสียงบางคนบอกว่าไม่มาประชุม แต่เสียดายนะครับที่สุดท้ายเนี่ยกระบวนการในการ โหวตวาระที่สองเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อน ไม่ใช่พูดผิดกระบวนการในการโหวตครั้งที่สองที่โหวตคุณ ก่อนแทนที่จะพิจารณาเรื่องนี้ก่อน มันเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยการพิจารณาวาระเรื่องนี้มาเกิดขึ้นจะเป็นวันพรุ่งนี้ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อใคร ว่าหลักนี้เป็นหลักการที่สำคัญที่จะทำให้เรา ใกล้ กับระบบการปกครองการการปกครองที่มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น นั่นก็คืออำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ควรตกอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน ผมคิดว่าหลักการนี้เป็นหลัก ยอมรับ ดังนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลงมติให้ความเห็นชอบเรื่องนี้ แล้วเรียนกันตามตรงฮะ ไอ้ฝ่ายที่ต้องการสกัดพรรคก้าวไกลเนี่ย มาถึงตรงนี้คุณจะมีความจำเป็นครับที่คุณจะต้องยื้อเรื่องนี้ต่อไป ครับผมคิดว่า ล็อกเรื่องนี้ดีกว่าครับให้การเมืองมันเดินได้ดีที่สุด จริงผมเรียกร้องต่อทุกฝ่าย ต่อทั้งพรรคการเมืองพรรค นะครับ หวังว่าจะไม่มี บางท่านนะครับไปใช้เหตุผลว่าเดี๋ยวถ้าเกิดโหวตเรื่องนี้แล้วอาจจะทำให้สวไม่พอใจ ผมว่า คงไม่มีเหตุผลแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงนะครับผมก็ต้องการให้เนื้อหาสาระที่ผมแถลงในวันนี้เนี่ย ส่งไปถึงวุฒิสมาชิกเหมือนกัน ว่า ถ้าพวกท่านอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองนี่ไงฮะโอกาส มากไปกว่านั้นนะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าไม่อยากปิดสวิตช์ตัวเองแต่พูดกันตรงๆเหลืออีกไม่กี่เดือนท่านจะเก็บไว้ทำไม สุดท้ายเนี่ยท่านไม่สามารถใช้กระบวนการแบบนี้ในการบังคับให้ประชาชน เขาเปลี่ยนความคิดได้หรอกครับ อะไรนะฮะ ผมส่งไปถึงทุกพรรคครับส่งถึงทุกพรรคแล้วก็ถึงวุฒิสภาทุกคนนะครับเชิญครับ ผมว่าสองเจ็ดสองไม่เกี่ยวกับเรื่องของการต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับสวสมชายอาจจะต้องกลับไปอ่านให้ดี อีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย การกระบวนการในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับมันเป็นกระบวนการที่จะต้องทำตามรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับจริงๆแล้วก็เดินต่อไปได้ แต่ผมก็เข้าใจว่าท่านประธานก็อาจจะกังวลว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่ากระบวนการดังกล่าวของสภาที่ทำกันก่อนหน้านี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย มันอาจจะทำให้สมการทางการเมืองเปลี่ยนไปผมเข้าใจความหวังดีของท่านประธานแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าจริงๆแล้วกระบวนการโหวตนายกไม่ได้ผูกพันอะไรกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินนะครับแล้วก็เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีคำวินิจฉัยในลักษณะที่จะมี การให้คุ้มครองชั่วคราวก่อนจริงๆเราเดินหน้าได้หมดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นอำนาจของท่านประธานที่จะใช้อำนาจไปในลักษณะแบบนั้นแล้วในเมื่อเราต้องพิจารณาสองเจ็ดสองก็ควรจะเดินหน้าเพื่อให้การทำงานของรัฐสภานะครับเดินหน้าอย่างดีที่สุด ปัจจัยหลายอย่างเราควบคุมไม่ได้แต่เราควรจะใช้ประโยชน์จากการที่เรามาอยู่ตรงนี้สูงสุดเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็เอาหลบทางการเมืองออกจากจากประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับ เออผมได้ยินว่ามีวุฒิเขาก็คุยกัน ว่ามันมีมันมีการเสนอแบบนั้น แต่ผมก็หวังว่าประชาชนนะครับช่วยกันจับตามองขนาดนี้ อย่าใช้วิชามารทางการเมืองอะไรนะครับในการทำให้องค์ประชุมล่มเลยคือเฉพาะพรรคแปดพรรคเนี่ยมันไม่เกินกึ่งหนึ่งขององค์ประชุม ดังนั้นถ้าเกิดว่าสิบพรรคร่วม จับมือกับสวแล้วทำให้การประชุมครั้งนี้ล่มเนี่ย นะครับคือ คือผมว่ามันมันน่าจะมีความละอายต่อประชาชนบ้างนะ คือจริงๆผมเข้าใจว่าบางพรรคเนี่ยนะครับเขาก็มีจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการให้สวมาโหวตนายกก็นี่ไงฮะสวไม่ต้องมาโหวตนายกก็ช่วยกันโหวตสิฮะแค่นั้นเองง่ายๆ
การพูดคุยฮะที่ประชุมของพรรคก้าวไกลที่มีการพูดคุยกันเมื่อวาน
ครับ
ธงในใจนะตอนนี้ครับจะโหวตเป็นเส้นทางหรือว่าไม่โหวต
ยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีข้อสรุปเมื่อวานก็มีการพูดคุยกันนะครับก็เปิดให้ที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็น แต่ทางท่านเลขาธิการนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ก็ขอว่าอย่าเพิ่งมีข้อสรุปนะครับ เอ่อเข้าใจว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างปุบปับนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันอย่างรอบคอบ ก็เลยยังไม่มีข้อสรุปอะไร จริงๆก็กำหนดการเดิมก็คือจะต้องมีข้อสรุปวันนี้แต่เนื่องจากว่าการพิจารณาเรื่องของนายกอาจจะเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็คงต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีข้อสรุปภายในวันนี้เลยหรือไม่หรือจะเลื่อนเป็นวันอื่นต่อไปนะครับ
ถ้าสมมติว่า การโหวตรอบแรกรอบสองรอบสามเนี่ยอาจจะมีชื่อของหนึ่งลุงขึ้นมาด้วยเนี่ยพรรคก้าวไกลจะโหวต
หมายถึงโหวตให้ใครโหวตให้ พรรคก้าวไกลไม่โหวตให้ลุงอยู่แล้ว ไม่ไม่มีทาง ไม่มีทางโหวตให้ลุงแน่นอนนะครับ
คุณชูวิทย์มีการเสนอ เป็นพรรคก้าวไกลไม่โหวต กรณีเรื่องคดีเรียก
ครับ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์นะครับ ยังไม่ได้มีการหยิบยกในเรื่องของคุณชูวิทย์เสนอมาพูดคุยในพรรคนะครับเข้าใจว่าข้อเสนอของคุณชูวิทย์เนี่ยอาจเกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมพรรคถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ ก็ก็สิทธิ์ในการที่จะเสนอเราก็พร้อมที่จะรับฟังพี่น้องประชาชนที่เสนอในทุกๆเรื่องอยู่แล้วจริงๆในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็เปิดให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นแล้วเราก็เอามาพิจารณาอย่างจริงจังเราฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ดังนั้นเนี่ย พิจารณาควบคู่กันไปนะครับแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเรากลับมา ดูในเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย พรรคก้าวไกลนะครับในฐานะที่เดิมทีเราเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เราก็ยอมในหลายๆเรื่อง ให้แปดพรรคมันเดินกันต่อไปได้ ยอม เพื่อหวัง นะครับเราถอยมาตรงนี้ เดินต่อไปอย่าง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอ่อเดิมทีเนี่ยถ้าสื่อมวลชนสังเกตได้เนี่ย เราก็เคย ผมเองเนี่ยเคยพูดในสภาว่าควรจะมีการประชุมสามวัน โดยหนึ่งวันอาจจะเป็นการหมายของสส หนึ่งวันอาจจะเป็นหมายของครม.และหนึ่งวันก็อาจจะเป็นเรื่องของรายงาน ต่างๆสุดท้ายก็มีการขอกันหน้างาน ว่าขอเป็นสองวันได้ไหม ยอม มาจนถึงในเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะครับ การสองยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยนะครับเราเจอวิชาในกระบวนการที่ให้สภามีมติ โดย เสนอคุณพิธาซ้ำไม่ได้เนี่ย สุดท้ายเราก็ส่งต่อนะครับให้ทางพรรคไปจัดตั้งรัฐบาล เราก็ยอม วันนี้เรายอมหลายเรื่องนะครับเพื่อรักษาแปดพรรค สุดท้ายเราเจอการตั้งเงื่อนไข โดยกลุ่มบุคคลที่ไม่ได้เลือกตั้งโดยเสียงข้างน้อยของสภาผู้แทนราษฎร ว่าจะไม่ร่วมงานกับก้าวไกล วันนี้กลายเป็นว่า มีการ มีความพยายามในการจะไปจัดตั้งรัฐบาลซึ่งอาจจะไม่มีใครเกิดขึ้น คือว่ากระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นแบบนี้ มันเป็นกระบวนการที่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เรายอมให้คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาตั้งเงื่อนไขผู้ที่ได้รับความชอบธรรมจากพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ผมคิดว่าไม่สามารถเข้าใจได้ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มีสักสิบคน ถ้าเรายอมรับกระบวนการแบบนี้เรากำลังหมายความและยอมรับคนเหล่านี้ เหนือกว่าประชาชนที่ไปใช้ตั้งใช่ไหม ท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพรรคก้าวไกลครับ และเราก็ไม่ได้เอาในเรื่องของนโยบายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับพูดถึงกันเป็นระยะระยะเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาไปใส่ใน เอ็ม โอ ยู ซึ่งเราก็ยอมอีก แต่คุณจะมาบอกว่าสสห้ามเสนอเนี่ย ขอโทษเราเราเป็นสสเราเป็นผู้แทนของประชาชนเราเสนอไปท่านก็ใช้อำนาจที่ท่านมีในการพิจารณาครับไม่เห็นด้วยก็ไปโหวตว่าไม่เห็นด้วยท่านเห็นด้วยก็ไปโหวตว่าเห็นด้วยแต่ก็ต้องพูดคุยกัน ดังนั้นเนี่ย วันนี้ มันจึงไม่ใช่แค่การตั้งรัฐบาลนะครับในความเห็นผมนะฮะแต่มันเป็นมันไปไกลกว่านั้นคือมันเป็นการที่เรากำลังจะยอมรับให้คนไม่กี่คนที่เลือกวุฒิสมาชิก กำหนดกฎเกณฑ์กติกาแล้วทำให้การเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ไม่มีความเลยหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ
ช่วงเช้าครับท่านเสรีออกมา พรรคก้าวไกลให้กับเพื่อไทยครับเพื่อเป็นการตอบแทน การที่เพื่อไทยเคยโหวตให้คุณพิธาชนะ ก้าวไกลจะรักษา
คือคือผมคิดว่าพูดกันเรื่องบุญคุณเนี่ยพวกผมมาตรงนี้ประชาชนสิบสี่ล้านคนน่าจะมีบุญคุณมาก แต่ว่าการทำหน้าที่สส มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเรามีบุญคุณค้างกับเมืองไหนพรรคการเมืองใหญ่ คือถ้าเกิดว่าจะบุญคุณเนี่ยไอ้ที่เรายอมยอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาลเหรอฮะ คือ โอ้ย พวกผมนี่ยอมเยอะมากนะ ยอมแล้วยอมต่อ แล้วก็จะยอมต่อไป เออยอมแล้วยอมอีกยอมต่อใช่ไหม คือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับเป็นเป็นบุญคุณนี่ มูลค่าบุญคุณของพวกผมมหาศาลมากนะ แล้วนั่นไม่ใช่เรื่องของบุญคุณ ทำหน้าที่ แล้วทุกฝ่าย ที่ยอมรับกันว่าตอนตั้งแต่ตอนดีเบตนะครับบอกว่าพรรคการเมืองอันพรรคการเมืองไหนที่เป็นพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งทุกฝ่ายก็จะโหวตให้ มันก็เป็นหลักการที่เราก็ยอมรับกันไม่ใช่เหรอฮะ มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญคุณอะไรกัน นะครับ ดังนั้นก็ยืนยันว่าเอ่อมันเป็นการทำหน้าที่ของพวกเรานะครับคงไม่ใช่เรื่องบุญคุณก้าวไกลเรามีหนี้บุญคุณครับ เรามีหนี้บุญคุณ คือคือคงไม่ใช่เรื่องถอยฮะ อย่างที่บอกว่า เราก้าวไกลเนี่ยเราพยายาม ประสานให้แปดพรรคเดินต่อกันไปให้ที่สุด วันที่เลือกประธานสภาเนี่ยก็มีการพูดคุยผมคิดว่าผมเปิดเผยได้เราก็มีการพูดคุยในที่ที่ประชุมสส ว่าถ้าสุดท้ายเรายืนยันที่จะส่งแข่งขันต่อเนี่ยเพื่อชิงตำแหน่งประธานเนี่ยแปดพรรคร่วมอาจจะแตก เราคิดว่า แปดพรรคร่วมสำคัญกว่าเพราะนี่คือความฝันของประชาชนมันอีกนิดเดียว ความฝันของประชาชนก็จะเป็นจริงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการถอยแต่วันนี้เรากำลังเจอกับกระบวนการที่มัน ไม่เป็นประชาธิปไตยและเป็นกระบวนการที่ตั้งขึ้นมาโดยคนไม่กี่คนและไม่ได้มีความชอบธรรมในเรื่องของประชาธิปไตยไม่ได้มีความชอบธรรมในเรื่องของเสียงข้างมากว่าคุณมีก้าวไกลไม่ได้ ซึ่งจริงๆผมผมคิดว่าการตัดสินใจนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เหมือนกับที่ทางเลขาธิการของก้าวไกลนะครับ ว่า ในที่ประชุมเนี่ย มีการพูดคุยในลักษณะอย่างไรแล้วก็ไปไกลถึงขนาดว่า ถ้าก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้สวไม่มีความไว้วางใจหรือเป็นกังวลว่าอาจจะมีการหักหลังกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมันไปไกลถึงขนาดนั้นนะฮะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าการตั้ง รัฐบาลในสถานการณ์นี้มันมีความแปลกประหลาดมากซึ่งผมก็กำลังชี้ให้สังคมให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจว่าส่วนหนึ่งมันมาจากสองเจ็ดสองตรงนี้ นะครับ ขอเป็นคำถามสุดท้ายครับถ้าเกิดมี
ในเมื่อโหวตนายกมาก่อนวาระสองเจ็ดสองมันต้องมีการลงมติ เพื่อ เห็นชอบเลื่อนวาระ หรือไม่ ก็ถึง
ก็ต้องไปพิจารณาตามข้อบังคับนะครับคือตามตามระเบียบวาระมันก็ต้องพิจารณาตามระเบียบวาระซึ่งจริงๆท่านประธานเขาก็ได้นัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องมีการปรึกษาหารือกันว่าจะมีทางออกที่มันชอบด้วยข้อบังคับอย่างไรนะครับคงต้องไปดูในเรื่องของข้อบังคับนะครับเอ่อแต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของของข้อบังคับแต่ยังยังอย่างไรก็ตามคงต้องดูให้ละเอียดนะครับรอบคอบอีกรอบหนึ่งนะฮะ คือคือผมเข้าใจประเด็นนะครับของทาง Voice ที วี ว่า ท่านประธานจะใช้อำนาจของประธานเนี่ยในการอยู่ๆก็หยิบสองเจ็ดสองมาได้ไหม นะครับคือปกติมันก็ต้องให้ความเห็นชอบโดยความเห็นชอบของที่ประชุมนะครับซึ่งอาจจะต้องปรึกษาหารือกันหรืออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องพิจารณากัน นะครับเอ่อเบื้องต้นในความเห็นของพรรคก้าวไกลเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็คงต้องไปดูกันอย่างละเอียดรอบคอบนะครับในข้อบังคับว่าทำได้ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติทำได้นะครับก็ต้องพิจารณาสองเจ็ดสองอย่าให้การพิจารณาของการประชุมรัฐสภาเนี่ยต้องเสียเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับขอบคุณครับ ใช่
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ